โอ้ทีแรกผมบอกว่าไม่ต้องดังผมว่า <laughs> สนั่นลานเหมือนเดิมโอ้โห สวัสดีครับอยู่กับวิถีเกษตรคนเอามันนะครับ วันนี้พามาดูทีเด็ดอีแต๋นซิ่งจักราชนะครับ ครั้งหนึ่งเคยรีวิวของเสี่ยตั้มไปแล้วนะครับวันนี้มาดูของเสี่ยจนนะครับ อันนี้ออฟ เสี่ยออฟเขาขับมานะครับ โอ้ย จัดเต็มครับไฟ นี่ถ้า ไม่ต้องมองถนนนี่น่าจะเต็มด้านหน้าหมดนะครับ มาดูเครื่องครับ เครื่องของนิสสันนะครับ เก้าสิบแรงของคันเดียวกับของไอ้เสี่ยตั้มนะครับ นี่ก็มี เลดเอกัน หม้อน้ำด้วย อันนี้เสี่ยออฟบอกว่าไฟด้านบนเนี่ยเป็นไฟวิบวับแล้วนะ โอ้กระจกนาซาก็จัดเต็มครับ น่าจะสามสิบกว่าบานนะครับข้างหนึ่ง มีหวออยู่สองข้างครับ แล้วก็มีตัวหนวดด้วยนี่ บางฝุ่นอีก จัดเต็มครับทีเด็ดจักราชครับ ตั้งแต่รีวิวมายังไม่เคยเห็นคันไหนนี่ไฟเยอะเท่าคันนี้มาก่อนนะ มาดูทีเด็ดท่อแกครับ แปดสิบ โอ้นี่ออกมาทุกท่อ ประมาณหกพันครับเพิ่นว่า ท่อ โอ้มีอันนี้เบรก จิฟฟี่เพิ่น เพิ่งถ่ายพูดจักของไอ้ยังบ่นี่ น่าสิยังบ่แม่นเอฟนะครับ โอ้ สุดจัดครับท่อท่อแบบนี้บ่ค่อยเห็นนะครับ คือว่าอันนี้ขวัญใจขวัญใจตำรวจเลย
วัดใจวัดใจสพ
ขวัญใจสภ.เพิ่นว่า คือว่า เห็นตำรวจนี่คือว่าไม่ต้องย่านถืออยู่แล้ว <laughs> ถืออยู่แล้วว่าไม่ต้องย่านดอกว่า โอ้ใส่อ้อยมาเพิ่นว่าใส่ประมาณสัก สิบกว่าตันนี่แหละแต่เบิ่ง โอ้บังฝุ่นครับ โอ้สติกเกอร์รุดแล้วเด้อหน่อยเสีย สติกเกอร์รุดแล้ว โอ้เบิ่งคอกเพิ่นครับ เอี่ยมครับ เพิ่นบอกว่าได้ล่างแต่ว่าก็ยังเอี่ยมอยู่คอกอลูมิเนียม ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อก๋วยเตี๋ยวแปดสี่ ยางแปด ยางแปดสองห้า โอ้ขนาดถังน้ำมันก็ยังเป็นเลทว่าซั่น ครับ เสียจนรถแต่งว่าซั่น เราเป็นใส่เกียร์สองลูกเลยครับ เพิ่งละโอ้เดี๋ยวบ่เห็นเลย ยางหน้านี่ เป็นยางเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้เด็ดเลยครับคันนี้ อันนี้มาถ่ายอยู่ โรงอ้อยนะครับ มีแต่เด็ดเด็ดครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ผู้ใดมาขายอ้อยนี่ เอิ้นผมไปรีวิวได้นะครับเด้อ ถ้ารถใดอยาก อยากโชว์ว่าซั่นเข้าของว่าซั่น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้สิไปเบิ่งเพิ่นดำนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงแกขับนะครับ ว่าแกจะมองเห็นถนนหรือเปล่า โอ้ย โอ้ ได้อยู่ได้อยู่นึกว่ามองไม่เห็น ได้อยู่หน่อยหนึ่งครับเพราะว่ามีช่อง ช่องว่างอยู่ เกียร์สองลูก
ลูกหนาครับ
ลูกหน้าลูกหลังลูกกลาง อืม โอ้พวงมาลัยเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นเลทแล้วนะ โอ้ ครับรถแต่ง